ต้องก้มนะครับไม่ก้มหัวชนนะข้างล่างอ่ะ
ข้างในนี่เย็นนะ เย็นแบบเย็นเลยอ่ะ
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด
ไม่รู้มันไปทางไหนแล้ววะ
ไหนวะ
เออไม่รู้ว่ะ
นี่ไงมันต้อง โอ้โหแอบขึ้นยากนะ
โอ้ยากยาก
แอบขึ้นยากนะ
นี่ต้องปีน
อ่ะจุดนี้ตั้งให้หน่อยครับจุดนี้จะตั้งว่าไงดี
ผมเรียกว่าทางหินตัน
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนทางตันแต่ที่จริงมันไม่ตัน
ผมผมเรียกว่าผาหินตั้ง
ผาหินตั้ง
แต่ ครับแต่จุดนี้นักท่องเที่ยวมาก็จะหลงกันประจำฮะจะเดินวนออกไปเนี้ย
อ๋อ
มันนี่
ถ้าพี่ไม่บอกก็มันเหมือนเหมือนไม่มีทางออกนะ
ครับ ครับมันไม่เหมือนไม่มีทางออก
เห็นไหมมันวนได้มันมัน
มันจะวนออก
มันถ้าเกิดว่าสมมุติเราเดินเข้ามาเนาะแล้วแต่เราไม่รู้ไม่ได้สำรวจอะ
ของของปั้นดีผาหินตัน
หินตัน
หินตัน
แต่เขาตั้งอะไรผาหินตั้งคล้ายๆกันเหมือนกัน
หินตั้งหินมันจะตั้งอยู่ฮะเป็นหน้าผา
แต่ว่าชอบตั้งใช่ไหม
ไปตั้งไม่ตั้งละมั้ง
กลับทางป้ายแล้วก็จบแล้วครับ
เนี่ยเนี่ยทางออก
โอ้โห ใครมันจะฉลาด รู้แล้วชื่ออะไร
ผาหัวแตก
หินหัวแตก ต้องมีเสียงเข้ากันบ้างแหละหินหัวแตกตรงเนี้ย
อ๋อ ระวังคนหลบก้อนนี้เออแต่ว่า
หินหัวแตกพี่
มัน ไอ้เฟยตรงข้างมึงอ่ะคือเขาบอกว่ามันเคยมีจังกอยออกมาชนจนชนจนบินอ่ะ
จริงปะ เนี่ยก็คือหลบนี่ใช่ปะ หลบนี่
มาเจอนี่
หลบนี่เดินออกมาเจอนี่
โป้ง
เออ
คือมันเป็นมันเป็นเหมือนมุมอับอับสายตา
เฮ้ย หินตาบอด
หินตาบอดมันเหมือนอับสายตาใช่ช่องหินตา
ช่องหินตาบอด
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด